กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับละครเรื่องครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบครับผม มาได้ครึ่งเรื่องและกระแสดีมากเลยนะฮะเป็นละคร comedy ครับผมจากช่องเวิร์คพอยท์นะฮะที่รวมนักแสดงสายฮาไว้คับจอเลยครับ
ครับผมนะฮะวันนี้พูดจะมาพูดคุยเรื่องราวของละครครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบวันนี้นะครับก็เป็นคิวของเลดี้ปอบกับครูบอยกันบ้างนะครับขอต้อนรับครับคุณแพทณปภานะครับและคุณไนกี้นิธิดลครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวั
ับ
สวัสดีครับ
สดีครับสวัสดีครับ
นี่นะ
แพท
จ้า
ละครเรื่องนี้ต่างกับเรื่องอื่นที่เล่นมาไหม
ต่างตรงที่เราไม่ได้อ่านบท
ทำไมอ่ะ
อืม
เราไม่รู้ว่าเราเป็นปอบ
เอาเหรอ
ชอบตรงเนี้ย
เรา ก็ตอบตกลงไป
ละครเข้ามารับค่ะ
รับค่ะ
ช่วงโควิดด้วยนะตอนนั้น
อะ
รับค่ะช่อง Workpoint รับค่ะใครเล่นบ้างอ๋อมีพี่ตุ๊กกี้มีพี่อ๋อรับค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นปอบ
ใช่ก็อ่านเรื่องครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบ
เลดี้ปอบ ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะไปปราบปอบใช่ป่ะ
แน่นอนที่สุดเลดี้
เออ
ส่วนปอบนะอีกตัวหนึ่งแน่นอน
แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
ฉันเป็นปอบ
โอ้
วันแรกเลยไปรู้ตัวอีกทีคือวัน
เป็นไง
fitting
อ่า
เดี๋ยวน้องแพทจะมีแต่งเอฟเฟกต์ ทำไมต้องแต่งเอฟเฟกต์คะ
ถามเขา
หนูเล่นเป็นปอบลูก หนูเล่นเป็นปอบอย่างนี้เลย
เหรอ
ไม่ได้เตรียมตัวว่าตัวเองจะเป็นปอบเตรียมตัวว่าจะเป็นคนสวย
มาสวยๆอ่ะมาเป็นนางเอกสวยๆ
ไม่ได้คิดว่าต้องมาใส่เขี้ยวใส่ตาแดงใส่เล็บแต่เป็นปอบที่สวยอันนี้ไม่ได้เป็นการพูดเองเออเอง
ใช่
กำลังพูดอยู่
แต่เป็นการการันตีจากคอมเมนต์ของเหล่าแฟนๆที่ดูละครแล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
ไม่เคยเห็นปอบสวยขนาดนี้
อ่า
ตาแดงทำอะไรไม่ได้เลยเขี้ยวทำอะไรพี่แพทไม่ได้เลย
ยุคใหม่ไงยุคใหม่
อันนี้เราเติมเองป่ะ
เรื่องจริง
แต่มีหลายร่างนะมีหลายภาคด้วยนะคุณมีสอง
มีหลายร่าง
สามร่างอ่ะ
อ๋อเขาจะ
เหรอ
แล้วบางคนก็บอกว่าเป็นปอบ
แปลงร่างด้วยเหรอ
เป็นปอบที่สวยสมแล้วที่เคยเป็นนางเอกอยากตีปากคนนั้นมาก
มีแปลงร่างด้วย
อ๋อ
ทำไมต้องเคยเป็นนางเอกฉันเป็นนางเอกตลอดกาล
ใช่ลูกเราไปคอมเมนต์หรือเปล่า
นางเอก
ลูกชายเราหรือเปล่าคอมเมนต์เนี่ย
เลสซิ่ง
เลสซิ่งหรือเปล่า
จังหวะ
เป็นหนึ่งเซอร์ไพรส์เลยพี่ไนกี้
เฮ้ยคุณทุ่มทุนครับ
ฉันไม่เคยรู้เลยว่าคุณเขาเป็นสาย comedy
อ๋อ
อ๋อไนกี้นะ
จริงชอบจริงๆชอบครับคือคนไม่รู้เพราะว่าคนจะเห็นผมจากดราม่า
ชอบตลกอยู่แล้ว
อืม
หรือไม่ก็ตบจูบแซบ
อืม อืม
แนวนี้แต่ว่าจริงๆผมมาชอบ comedy ตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีได้ออกลวดลายที่ไหนโอกาสจากที่ไหน
โอกาส มีในบทมีโอกาสใส่มุกใส่อะไรของเราเองไหมเสนอผู้กำกับพี่ผมว่าผมแบบนี้
ครับ
มี
ได้ไหม
มีส่วนใหญ่
น่ารำคาญเลยมีจนน่ารำคาญเลย
ไม่แสดงว่ามีเยอะมากเลยเนี่ย
เอาไม่พอ
มีจนแพทยกมือไหว้บอกพอเหอะพอเหอะรู้แล้วตลกพอเหอะอย่างนี้เลย
บทอาจจะมาแค่1
แต่ส่วนใหญ่
2 3แต่พี่ผมมี4 5 เสนอเอาไหม
ใช่ผมมีอย่างนี้มาเสนอเอาไหมแล้วเอาด้วยนะผู้กำกับที่คุยเนี่ย
เฮ้ยดีแต่แพทบอกว่า
ไม่ค่อยเอา
เอา
พอแล้ว
จนหลังๆแบบกลัวแล้วอะเฮ้ยไม่กล้าเสนอแล้วอะ คือในเรื่องเนี่ยผมเป็นครูบอยซึ่งเป็นน้องชายของครูเพ็ญศรี
อืม
อืม
แล้วเราก็จะเล่นเป็นพี่น้องกันแล้วมันเหมือนเวลาเราเข้าด้วยกันอ่ะพี่มันเหมือนเรามองตาแล้วรู้ใจมันเหมือนจุกวายที่แบบ
อืม
พร้อมที่จะเปิดออกมาพี่พอมองหน้ากันเอาอีกแล้ว
เออ ระเบิดความฮา
มันระเบิดความฮาตรงเนี้ยพี่
พูดถึงเรื่องมีเฮฮาปาร์ตี้เหรอแหละ
ครับ
ครับ
มีน่าหวาดกลัวไหม
อืม
จะเป็นแพทเนี่ยนี่น่ากลัว
อืม
กลัวแบบน่ากลัวจนลูกตัวเองร้องไห้พี่เท่งไอ
น่ากลัว
อืม
เลสอ่ะ
เออ เออ
ใช่อยู่ในเหตุการณ์เลย
ก็บอกแล้วว่าไม่ให้มาหน้าฉากไม่ให้มาหน้าฉากด้านมารักแม่ตอนหน้าฉาก
อ่า
แล้วสภาพคือเป็นฉากที่พี่ตุ๊กกี้ต้องมาเห็นแพทเป็นปอบครั้งแรก
แรกๆเลยเนาะ
แรกๆคือตาแดงใส่เขี้ยว
ที่กินไส้ อืม
กินไส้แล้วคาบไส้ไก่คาบไก่ไว้ในปากแล้วเลือดไหล
เออ
อืม
และไอ้เลสเนี่ยก็ไม่รู้ใครปล่อยคิวมันเนาะ
อืม
ไม่เขาหาอยู่ตั้งนานแล้วว่าแม่แม่แม่อยู่ไหนแม่
เขา แม่
อ๋อตามหาแม่
อยู่ไหน
เราก็
อยู่
แม่อยู่ไหนแพทก็กำลังเข้าฉากอยู่
เตรียมตัวแล้วก็ เข้าฉากถือไก่
นี่ไงนี่ไงแม่แม่อยู่นู่น
เออ
แล้วมันก็เรียก
แม
แม่แม่แล้วแพทหันไปเงี้ย
่
อืม
ร้องกิน เราบอกเลย
ร้องไห้
เรื่องนี้ต้องดังแน่นอนเพราะลูกร้องไห้เลยอย่างนี้
เออ
เชื่อ
ร้องไป
แม่
เออ
แม่แม่หนูจะเป็นอย่างนี้ตลอดไหม
โอ้โ
อย่างเงี้ย
เออ
ห
ใช้ปกติคือน่ากลัวอยู่แล้ว
ร้องไห้เป็นเรื่องเป็นราว
ภาพจำของเลสคือนางมารร้ายนางมารร้าย
อืม
เออ
แต่พอมาเจอของจริง
โอ้มีเขี้ยวตาแดงด้วย
แล้วกิน
ถือไก่เลือดสด
ตกใจเลย
โอ้โหทุ่มทุนมากเหมือนมากเลยครับเพราะว่าเราได้ช่างนะป้าแดงที่เป็นแบบว่า
ใช่ แต่งเอฟเฟกต์ค่ะ
แต่งเอฟเฟกต์เมืองนอกด้วยครับมันเลยทำให้ปอบเรื่องนี้ดูน่ากลัวและเหมือนมากครับ
อืมเต็มที่เลย เออต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมพอว่าเรารู้ต้องเป็นปอบไปดูหรือว่าขอคำแนะนำหรือว่าหนูจะเล่นไปทางไหนดีพี่เพราะมีแบบอย่างของปอบมากมายที่คนจำ
ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นปอบสมัยใหม่ค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เล่นเป็นเรานี่แหละปอบสมัยใหม่หมายความว่าเป็นืปอบที่ผ่านการศึกษาเรียนรู้มาแล้วว่าเราจะอยู่
อ ม
อืม
กับคนกับมนุษย์ยังไง
ให้ได้
อืม
เป็นปอบที่ไม่กินคน
อืม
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 อืมเหรอ
ค่ะจะกินแต่แบบสิงสาราสัตว์ตามที่เราเลี้ยงเอาไว้
บอกเวอร์ชั่นใหม่
เป็นปอบเวอร์ชั่นใหม่
หลังๆเขาฝึกต้องกินหมูกระทะนะเพราะว่าผมเอาใจไงเพราะว่าเราหลงรักปอบเข้าไปแล้วไงเราก็อยากที่จะแบบเฮ้ยให้เขามีเขาเรียกว่า
ในเรื่องนี้นะ
ให้อยู่กับเราได้
ในเรื่องครับ
เออน่ารักเนี่ย
อยู่ร่วมกับเราได้อ่ะ
ใช่ให้มันอยู่ร่วมกับเราได้เรา
อืม
เออ
ก็พยายามทำกึ่งสุกกึ่งดิบนี่คุณพยายามลองกินนะคือให้คนอื่นเขาไม่สงสัยแฟนเรา
อ่า
เพราะคือในเรื่องเนี่ยคือเราหลงรัก
เออ
อืม
ปอบไปเต็มประตูแล้วครับ
ไปแล้ว
เป็นครูด้วย
เออ
เป็นครูสอนภาษา
อืม
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
อังกฤษด้วย
เป็นครูเป็นคุณครูใน
เออ
ครับ
ใช่
โรงเรียน
เป็นครูในโรงเรียนเพราะในเรื่องเนี่ยเราขาดคุณครูภาษาอังกฤษครูเพ็ญศรีก็หาครูภาษาอังกฤษแล้วก็ได้คนนี้เข้ามาแล้วพอเข้ามาปุ๊บโอ้โหวันแรกเขามาช่วยเราเลยไงเราก็เลยปิ๊งเขาเลยชอบ
มาสอนเด็ก อืม
รัก
อืม
แต่พอรักไปรักมาแฟนเราเป็นปอบจริงๆพี่เพ็ญศรีเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังอ้าวเป็นปอบจริงๆแต่สุดท้ายเป็นปอบแล้วไงอ่ะเป็นปอบผมก็จะรัก
นี่
พ่อมากกับแม่นาคยังรักกันได้เลยทำไมค่รูบอยกับปอบยังรักกันไม่ได้ผมก็รักคุณได้อะไรเงี้ยครับ
นี ผมก็เลยกินไส้เขาเลยครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่กินดิ
คุณอย่ากินไส้ผมเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมันจะมีจุดไคลแม็กซ์เรื่อยๆเลยค่ะคือเรื่องนี้หลายๆคนดูแล้วบอกว่าอุ้ยอยากไปหาหมอจิตแพทย์
แล้ว
เหมือนจะเป็นไบโพล่า
อืม
เออ
เพราะตอนแรกร้องไห้แล้วก็ขำแล้วก็เครียดแล้วกลับมาร้องไห้
เออ เออ หลายอารมณ์
อืม
คืออย่างที่บอกคือเรื่องนี้ครบรสคือมันจะมีความรักระหว่างครูกับนักเรียน
อืม
แล้วก็
อืม
ครูกับครู
ด้วยกัน
ครับ
ด้วยกัน
พี่กับน้องอีกนะ
พี่กับ
มีพี่กับ
ใช่ไหมเออ
น้อง
น้องอีก
พี่สาวกับ
แล้วก็เพื่อน
ครับ
น้องชาย
นักเรียนด้วยกัน มันก็จะมีหลายบทบาททั้งมีทั้ง
อืม
อืม
ดราม่าแอคชั่นร้องไห้
ครบ
ความรักแล้วก็ comedy
แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ช่วงเวลาเนี้ย พี่ตุ๊กกี้นะใช่ไหมเป็นปอบแล้วตอนนี้เป็นปอบแล้วสุดท้าย
เป็นปอบ กลัวอะไรได้อย่างนั้น
อืม
คิดว่าจะมีปอบ
เอ้าเป็นปอบแล้วเหรอ คนเดียว
แค่คนเดียวแล้วเกลียดมากนะครับเพราะว่า
เออ
เห็นว่ามารักกับน้องชายแล้วก็ไม่ไว้ใจปอบ
อืม
พอสุดท้ายตัวเองกลับกลายเป็นปอบเอง
ใช่
อืม
ตอนนี้ครูเพ็ญศรีกลายเป็นปอบแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับ
เดี๋ยวมันจะมีพีคกว่านั้นเนี่ยค่ะมีพีคแบบ
สุด
สุดๆอีกที่แบบเขาจะต้องเลือกแล้ว
ๆเหรอ
ว่าจะให้เราอยู่หรือเราไปเ
เฮ้ย
เนี่ย
พราะว่าจริงๆ
โอ้โหนี่ดราม่าเลยเนี่ย
มันคือดราม่าเลยครับ
ดราม่าเลยเพราะจริงๆแล้วอะเราอะ
โอ้
ตลกอยู่ดราม่าครับ
ไม่ได้อยากเป็นอมตะ เราอยากจะจบดับศูนย์ไปเพราะเราอยู่มาเป็นร้อยปีคือ
อืม ตายอยากตาย
สลายใช่ไหม
เราอยู่จนเราเห็นคนที่เรารักไปละเราก็ยังอยู่แล้วมันก็จะมีวิธี
ทีละคน
แก้คำสาป
ซึ่งเขาจะต้องเป็นคนทำให้ก็ต้องอยู่ที่เขาแล้วว่า
อืม
ทำได้ไหม
เขาทำได้ไหม
เราบอกได้ไหมวิธีนั้นนะไม่
แต่ต้อง
ไม่ได้
ได้เนาะเ
ไม่ได้
ยังไม่ได้
พราะมันกลายเป็น spoil มันคือแบบโอ้โหสุดเลยครับ
ไม่ได้เพราะเรา เพราะถ้าบอกก็คือไม่ต้องดูละก็คือดู
เออ
คุณพระช่วยก็คือไม่ต้องดูละครละ
หมดแล้วนะ
ใช่
ไม่แต่ถ้าพูด
ให้คนตกใจไงคุณพระช่วย
สนุกนะ
อืม
มันมีปมหลายปมมากเลยครับปมความรักมันน่าสงสารนะ
ความรักก็ ครับผม
ครับ
ปมนั่นปมนี้น่าสงสารมาก
เอ๊ะเราจะมีเห็นบอกว่า ไม่รู้จะมีผีนอกจากปอบอีกไหมที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ
มีค่ะ
จริงๆมี
เรื่องราวในโรงเรียนเนี่ย
ผีตานี
มีเยอะมาก
มีเยอะมากผีไทยเยอะมากเลยครับผี
เหรอ
มีผี
โอ
ตานีผีกระหั
ไทย
้
ง
มีแวมไพร์
โอ้โหครบ
ใช่
มีแวมไพร์
เลย
ใช่
ด้วยเป็นอย่างนี้
ได้ร่วมงานกับพี่ตุ๊กกี้
ครับ
พี่ป๋องพระป๋องกพลเนี่ยที่เขาแบบชอบกันนะคู่นี้เขารักกันนะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างน้องแพท
พี่ป๋องน่ารักมากพี่ป๋องทุ่มเทกับเรื่องนี้มากให้ทำอะไรก็ทำให้แต่งอะไรก็แต่ง
อืม
เป็นปศุสัตว์
เป็นปศุสัตว์ในเรื่องครับผม
เออ
ใช่
ถ้าถามความยากโอ้แน่นอนตั้งแต่เล่นละครมาพี่ก็แนวนี้เราไม่เคยแม้กระทั่งรับเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นปอบ
ครับ
ไม่รู้มาก่อน
แต่พอเป็นแล้วเป็นไงยากง่ายเป็นไงมั่ง
เหนื่อยนะ
มีภาคสองเล่นไหม
เหนื่อยนะ
เล่นไว้ก่อนนี่เล่นก่อน
บ อกใครว่าเหนื่อยนะเนี่ยบอกใครบ้าง
ขึ้นมา ไม่
หนึ่งคือไม่อ่านบทด้วยแหละโอเคป่ะ
อ๋อ
แล้วอ่านแต่เรื่องย่อ
แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ในกองถ่าย
ไปเซอร์ไพรส์เลยแล้วก็อะไร
ชอบมาก
ฉากวันนี้อะไรนะคะอ๋อปอบสู้กับหมอผี
อืม
แล้วพี่เท่งปอบสู้กับหมอผี
เออ
พี่พันธุ์คือไงวะ รับมีดฟันกระโดดแห่คู่ฮู้อะไรอย่างเงี้ย
ฟันเออ เออ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็แบบ
บอกใคร
บาดเจ็บ
บอกใคร
บอกทุกคนเลยเธอดูเถอะ
โอ้โหทุ่มทุนขนาดนี้ดูเถอะครับเนอะ
แล้วบาดเจ็บ บาดเจ็บ
อืม
เออ
อีนี่เขารับคิวอะไรของเขาไม่รู้ ฟาดเข้ามาเบาะบาดเจ็บ
เหรอ
เหนื่อย เหนื่อยกับมันด้วย
เออ
มีช่วงหนึ่งเสียงหายเพราะต้องพูดภาษาปอบ
ภาษาเป็นไงอะ เหรอ
เขาคุยกันนะกับพี่
ใช่งงเลย อันนี้ก็งง
ปอบมีภาษาปอบด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยว แพท
อันนี้ยิ่งกว่าไม่อ่านบทเลย
แล้วในบทเขาเขียนว่ายังไงบ้างไอ้แควกแควก
พวก
เขาเขียนว่าภาษาปอบ
แควกเนี่ย แล้วก็
แพทก็เลยทำ
เนี่ย
พี่ตุ๊กกี้เขา
เองเลย
โคตรฮาเลยเนี่ย
ขึ้นมาก่อนเลย ภาษาปอบเราก็เอ๊ะภาษาปอบเราคิดไม่ออก
ยังไงวะไม่มีต้นแบบ
คุณตุ๊กกี้ขึ้นมาเลย มาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้วเรายังไงอะ
ทีนี้
โอ้ตายกลับบ้านไปผมเหนื่อยมากนะเรื่องเนี้ย
มีภาษาปอบด้วยครับผม
อ้าวมีแก๊งเด็กในเรื่องด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มีใครนะแวนโกะ
มีแวนโก
มีแวนโกะอาอาย
อาอาย
น้องโฟอาโฟอีฟ
ครับอาอายโฟอีฟตาออมโฟ
ครับผม
ตาออฟโฟ
อีฟ
ตาออม
อีฟ
แล้วก็มีน้องใจน้องแดน
น้องพี่น้องใจน้องแดน
โอ้นี่หนึ่งแก๊งเลยแก๊งเด็ก
ครับ ในแก๊ง
แก๊งเด็กเลยพวกหมายถึงว่านักเรียนลูกศิษย์นะ
ลูกศิษย์
ครับ
ๆลูก
เรา
เห็นบอกในเรื่องก็
ศิษย์
รู้ว่าสุดท้ายเป็นปอบแล้วมีส่วนช่วยใช่ไหม
ใช่
คือตอนแรกเนี่ยเราก็จะกลัวกันว่าถ้าลูกศิษย์รู้เรื่องว่าครูเนี่ยครูเลดี้เป็นปอบกลัวจะรับไม่ได้แล้วกลัวจะแบบ
เป็นปอบ
ขับไล่ครู
ขับไล่ครูพอสุดท้ายเนี่ยเนาะพอเขา
ทุกคนก็รักเรา
ทุกคนแบบรู้เรื่องแล้วเขาก็รักอ่ะเพราะครูเลดี้เนี่ยจริงๆเขาเป็นปอบที่ดีมากและเขาช่วยเหลือนักเรียนตลอดเขาเป็นห่วงเป็นใยเหมือนกับเราเงี้ยใช่
เปลี่ยน
อ๋อเหรอ เฮ้ยสุดยอดเนี่ย
ฟังรู้เรื่องเหรอ
เอ้าอย่างนี้ไม่กลัวปอบเขาว่าเหรอ
เราไม่ใช่ปอบ
เพลงย้ำนะ
นี่แหละ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เหนื่อย
นะ
รู้เขารู้แล้วล่ะ
มาก แล้ว
แต่สนุกจริงๆนะคะ
ครับ
และเด็กๆก็แบบเต็มที่มากเลย
อ่ะ
ใช่
ครับผม
งั้นฝากเลยแล้วกันพี่กี้
ครับ เชิญครับ
ครับ
จ้ะ
ก็ on air นะคะจันทร์อังคารพุธเนาะกี่โมง
ใช่ ทุ่มหนึ่งครับผมทางช่อง Workpoint ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอป iQIYI ครับผมหรือว่าเว็บ
ค่ะ
iq.com
ถูกต้องค่ะ
นะครับอ่ะไปตามดูกันได้ในวันนี้นี่คือตัวแทนนักแสดงนะครับสองท่าน
ครับ
ค่ะ
ด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณน้องแพทน้องไนกี้เลยคร
ขอบั
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
คุณมากครับขอบคุณครับ
นี่คือความบันเทิงล้วนๆแล้วครับนะฮะ
ครับผม
อ้าว เจอคุณพระช่วยนะครับอาทิตย์หน้าครับตะวันโด่ง 10 โมงตรงทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ